สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีในเป็นยังเนาะอืม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวผัดดอกผักแล้วก็ไข่ดาวอีกพี่น้อง
มามา
หิวที่หนึ่งก็นั่งกินงบๆอยู่
อยากจะให้แหนมผัดไข่ตะเวนนี่กิน
เรื่องผักไข่ตะเบะ
ไข่ดาว
เออ
อืม อืม อืม
ดอกผักมันแพงกว่าหมู
แต่เอาจอนหมูฮะมันมากินผักมันแค่ไหน
ดอกผักมันแพงกว่าหมู
พักเหรอ
อืม
อ่า
สี่สิบบาท
โลสิบขีด ตั้มกัน โลสิบขีดจำกัน ว่าไป
ต่างกันราคาใช่เนาะ
แต่ว่าก็จะเก็บเท่าไหร่เนาะ อุ้ย งาดเอาน้ำดอกพักกระดาษ โอ้เดี๋ยว
เขาเขือน้ำเจียวไป มันบนนัวเลยต้องใส่เจียว
ฮะ
ผัดน้ำบ่เค็มข้น
จะเข้มหน่อยมันจะเป็นโรค ไต
เอาฉัน
นี่
อืม
พ่อใหญ่น่ะบ่มาบ่มันหอยบ่
อืม
ใช่ของกูเนาะ
อืมพ่อใหญ่มาแล้วมาค้าง
เนาะ
เขาไปอยู่กับซื้อรถกระทอกกระเทียมน่ะเอาไปเป็นตัว
มันจะมีอย่างกันในเวลาที่ทางไปจิ้ม
อืม
หน้ามันยัง
กินกับวงหิวข้าวไว้
ที่ที่ว่าบ่ปากเต็มปาก
อืม
จะปลาบ่
เห็นว่าเนี่ย
ว่าจังไงมีแต่ปล่อยมีแต่หมาธนูเท่านั้นขอยได้มานะ <laughs> แล้วนี่กล้วยธนูบ่มีมีแต่หมาธนูหมาธนูหลายหลาย
คืออะไรฮะ
เอ้า หมาธนูครับ <laughs> อยากเตะลูกเตะเมียเตะพ่อเตะแม่หนูนะ
บอกกี่ลงนรกไหววะ
<laughs> หมาธนู หูจักแล้วบ่
คืออ้ามันขี่อยู่เนาะ
อ่า
อืม
ออกมาแล้วตัวสีแดงฮะ
อืม ธรรมดา ม้าสีเลือดครับว่า
เออ
อืม
เอาเพื่อนมาแบบนั้นก็เป็นทาง จำหนึ่งเหรอมอเรียม เพื่อน
ฝนลมมาบ่จัง
มอเดียวเหรอ
หามึงหามึงอืม
อืม
รวมพลังกันจ้ะ
เออ
อาจารย์บุญดวงกับบุญพวง
พอดีกวนออกปาก บ้าพาหัวเพิ่น อืม
อืมเข้ากันคือกันเนาะดอกผักกับไข่ดาว
ไข่ดาวเขาก็คือพวก โอ้ยแซ่บๆ
บอกคนจ้ะ
อืมพอแล้วพี่น้องแซ่บๆสิเบิดแล้ว คันกินคันเห็นกินเบิด เดี๋ยวเพิ่นสิว่าว่ากินหลายอย่าอยากอายเพิ่น
กินเยอะเลย
ขนาดจะอ้ายมัน
อื้ออื้อเว้าดังหลายอายเพิ่นเนาะ